สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม 5/2 ที่รักทุกคน เราพบกันอีกในเป็นสัปดาห์ที่2ครับในรายวิชา เส้นและสีรหัส ศ 30201นะครับเป็นวิชาเพิ่มเติม นะครับชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่3 4เราจะเรียนกัน2ชั่วโมงในแต่ละสัปดาห์ นะครับซึ่งเป็นสัปดาห์ที่2นะครับวันที่15 มิถุนายน 2564ในสัปดาห์ที่แล้วเราได้คุยกันเรื่อง เส้นแล้วก็ได้พูดเรื่องสีไปบางส่วน นะครับ วันนี้ก็จะพูดทั้งสองเรื่อง เขาเรียกว่าเส้นประสมสี ก่อนอื่นเราย้อนไปที่เส้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนเนาะ ว่าเส้นมันคืออะไร เส้นก็คือส่วนประกอบของทัศนธาตุ นะทัศนธาตุคือสิ่งที่มีตัวตนเห็นสัมผัสได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมีจุดมีเส้นมีรูปร่างรูปทรงประมาณนี้ แต่เราจะพูดเรื่องเส้นก่อน เส้นนี่คือการ จุด แล้วก็ เคลื่อนที่โดยวัตถุนั้น ไม่ได้ยกขึ้นมา ไปในทิศทางที่เราต้องการเรียกว่าเส้น นะครับเส้นก็จะมี ทบทวนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็จะมีเส้น ดิ่ง หรือเส้นตั้งเส้นตรงนี่แหละนะครับเรียกว่าเส้น ครูจะเรียกว่าเส้นตรง เนาะแต่เข้าใจหมายความว่าเส้นดิ่งนั่นแหละนะจะพูด หลายครั้งแล้วมันจะงงนะครับ ครูจะเรียกชื่อเส้นทางเลขาคณิต ก็จะมีเส้นตรงเส้นดิ่งอะไรครับเข้าใจตรงกันนะครับเส้นนอน เส้นโค้ง โค้งนี่มีหลายโค้งครับโค้งหน้าโค้งหลัง โค้งบนโค้งล่างเส้นโค้ง โค้งแบบวงเล็บก็มีเส้นคด คดก็เช่นเดียวกับเส้นโค้ง จะมีคด เริ่มจากซ้ายเริ่มจากขวา เริ่มจากบนลงล่าง เริ่มจากล่างขึ้นบนอย่างนี้บนลงล่างล่างขึ้นบนได้หมด ตรงนอนโค้งคดแล้วก็สุดท้ายคือเส้นหยัก หยักคว่ำเครื่องหมายมุมในคณิตศาสตร์ หยักหงายคือตัว V นะครับในภาษาอังกฤษ หยัก ทาง ซ้าย ก็คือน้อยกว่า ในเครื่องหมายคณิตศาสตร์แล้วก็หยักขวา เครื่องหมายมากกว่าก็จะมีเส้นที่ รู้จัก ในลักษณะต่างๆ5เส้นนะ5ลักษณะ ตรง นอน โค้ง คด แล้วก็หยัก นะครับ แล้วจะมีเส้นอิสระนะครับที่ไม่มีชื่อ นะ ตามจินตนาการ เส้นเหล่านี้แหละเราจะนำมาใช้ในการสร้างภาพสร้าง รูปร่างรูปทรงสร้าง ต่างๆในงานศิลปะทั้ง2มิติและ3มิตินะอันนี้เรา ก็จะกล่าวในวิชาพื้นฐาน นะครับส่วนเรื่องที่2คุณจะข้ามไปตรงนี้เลยนะครับเรื่องสี สีเนี่ยมันก็คือ เมื่อมีเส้นแล้วมัน ก็จะเป็นสองมิติ หรือสามมิติแต่ถ้าให้เพิ่มสีเข้าไปมันจะมีความ รู้สึก เหนือเส้น เหนือเส้นต่างๆซึ่งทาง ศัพท์ที่เขาจะเรียกกันก็คือสีสัน สันตัวนี้นะครับ สันอากาศนอ คือสีที่มีความรู้สึกถ้าเป็นอาหารก็เรียกว่ามีรสชาติมีรสชาติ มีสีสัน ดูแล้วไม่เบื่อดูแล้ว เพลิดเพลินดูแล้ว มันมีจินตนาการต่อนะครับแต่ คำว่าสีนั้นสิ่งที่ต้องรู้จักเลยว่าในสีแต่ละสีนั้นมีประกอบด้วยสีอะไรบ้างอันดับแรกที่แนะนำไปเมื่อครั้งที่แล้วคือแม่สี แม่สีนี่มีกี่สีครับ สามสี นะครับ เลขสามสังเกตจะเป็นเลขมงคลทุกอย่างจะมีคำว่า ไตรไตรแปลว่าสาม วันทูที่ทีก็สาม อย่างพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็สามกราบพระก็สามครั้ง ธงชาติธงไตรรงค์ก็สามสีคำว่าสามนี้จำง่ายนะแม่สีก็มีสามสีเช่นเดียวกัน มีสีอะไรบ้าง แดง เหลือง แล้วก็น้ำเงินตรงข้างล่างนี้ สามสีเนี่ย เป็นสีที่ เขาเรียกว่าเป็นแม่ เขาเรียกว่าแม่สี สาเหตุที่เรียกว่าแม่สีเพราะว่าแดงไม่มีสีใดผสมกันแล้วเกิดสีแดง ไม่มีสีใดผสมกันแล้วเกิดสีเหลือง และไม่มีสีใดผสมแล้วเกิดสีน้ำเงินสามสีนี้เป็นสีอมตะ เป็นสีหลัก เป็นสีแกน ถ้าเป็นรถยนต์ก็เรียกว่าตัวถังเป็นเฟรมเป็นแชสซี นะครับหลักเราไม่สามารถจะเปลี่ยนแชสซีได้นะซื้อรถยนต์เครื่องยนต์เสียเปลี่ยนได้ประตูพังอะไรพังเปลี่ยนได้หมดแชสซีเปลี่ยนไม่ได้นะครับเปลี่ยนแล้วเป็นรถยนต์คันใหม่ทันทีก็เรียกว่า ตัวหลักของรถยนต์คือ แชสซีหรือเราเรียกว่าตัวถัง เคยกินตัวถังไก่ไหม เวลาไปตลาดนัด เขาจะทอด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 แล้วมาสับอู้แก้มดีจังเลย แชสซีไก่ตัวถังไก่โครงไก่อันเดียวกันนะเฟรม เหลือง เหลืองนี่เป็นสีที่แปลกกว่า สีแดงและน้ำเงินคือเป็นสีที่เข้าได้ทั้งสองฝั่ง เหลืองจะผสมแดงมันจะเป็นสีกลุ่มร้อน ถ้าเหลืองผสมน้ำเงินจะกลายเป็นสีกลุ่มเย็น กลุ่มเย็น สีจะมีอยู่สองกลุ่ม สีกลางก็เหลือง ร้อนก็เด็ดไปทางแดง จะมีตั้งแต่แดงไม่มาก ขาวเหลืองส้มแสดแดง น้ำตาลม่วงอะไรเงี้ย ไปถึงสุดท้ายได้ดำ เหลืองก็เช่นเดียวกัน ก็จะเริ่มแต่ขาวเหลืองเขียวอ่อนเขียวแก่น้ำเงิน ม่วงม่วงน้ำเงินดำ สรรพสิ่งในโลกนี้ เป็นอนิจจังอนัตตา จะขึ้นต้นด้วยขาวลงท้ายด้วยดำเสมอ มนุษย์ก็เช่นเดียวกัน ก่อนเราเกิดมาอยู่ในท้องแม่มันจะเป็น วุ้นสีขาวอยู่ในท้องแม่ พอออกมาจากท้องแม่ก็จะมีสีสันของแต่ละบุคคล สุดท้ายก็จะไปจบที่ เชิงตะกอน เมรุเป็นสีดำ ก็จะกลายเป็นเถ้ากลับไปสีขาวสีเทาสีดำนะครับขาเทาที่เทาก็คือเทาและขาวและดำรวมกันเรียกว่าเทา นั่นคือสรรพสิ่ง เมล็ดพืชเช่นเดียวกันเมล็ดถั่ว ลงดินขึ้นลงฝังดิน ก่อนจะงอกกลายเป็นสีขาว พองอกมาหน่อยจะออกเหลืองเหลืองเหลืองก็มาแดงแดงส้มๆเสร็จแล้วก็จะมาเขียวเขียวแล้วก็จะมาน้ำตาลน้ำตาลก็จะไปดำดำก็จะ เป็นเหมือนมนุษย์เรานี่แหละนี่เขาเรียกว่าสรรพสิ่งที่มีชีวิตในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจังอนัตตา ครูสอนศิลปะนะครับไม่ได้สอนพระพุทธศาสนาแต่จะโยงให้เห็นถึงกัน ว่า ทำไม สรรพสิ่งแล้วมันก็วนอยู่เรื่องเดียวกันเป็นวงจรเป็นวัฏจักร วัฏจักร ถ้าคนเรียกว่า วัฏจักรวัฏสังขาร วัฏจักรวัฏสังขาร วัฏ สังขารสังขารแปลว่าร่างกาย วัฏฏะคือเป็นวงจร สังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยงอนิจจังวัฏสังขาราเคยได้ยินไหมครับอนิจจังวัฏสังขาราตปายโน <laughs> ที่เมรุเวลาพระชักบังสกุลน่าพอครับเรื่องสีพูดไปแล้วมันจะไปหลายเรื่อง นะเอาไว้คุยในห้องเรียนดีกว่านะครับสนุกเรื่องสีเนี่ย ก็จะมีสีอื่นๆนอกจากแดงเหลืองน้ำเงิน นะก็จะไล่ไปเรื่อย ทั้งร้อนทั้งเย็นนั่นแหละ ที่การใช้สีในการสร้างภาพ การใช้สีในการสร้างภาพสีไม่ได้มีแค่นี้ไม่ได้มีแค่10ไม่ได้มีแค่ร้อยไม่ได้มีแค่พัน เป็นแสนแสนล้านล้าน ลองเปิดไปในจอโทรศัพท์ไปดูกลุ่มสี มันไม่ได้กลมๆกลมๆนะมันอยู่ในเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเราจุดตรงไหนก็ได้ในจอของเราเนี่ยมันจะขึ้นมาให้เห็น เหมือนเราไปเลือกสีบ้าน ก็จะเป็นสี ที่มากมายมาก นะมากกว่าที่เราจะวาดภาพด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้น เดี๋ยวก็จะมีเรื่องเล่าต่อไปอีกในช่วงที่เราได้ประตูมือปฏิบัตินะครับ ถ้าเป็นสีอย่างเดียวเนี่ยมันจะฟังแล้วเข้าใจยาก ในเรื่องต่อไปครับเรื่องเส้นประสมสี เส้นประสมสีมันมีคำว่าผสม กับประสม นักเรียนเข้าใจ ไม่เหมือนกันนะครับ ในภาษาไทยเนี่ย คำว่า ผสม กับ ประสม ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันอย่างไร ผสมก็คือทำให้เข้ากัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ส่วนประสมไม่จำเป็นต้องเข้ากัน อยู่ด้วยกันได้แต่อยู่ด้วยกันนั่นแหละประสมกันอยู่ นะครับนี่คือความต่างผสมก็คือให้เข้ากัน ส่วนประสมไม่จำเป็นต้องเข้ากันแต่อยู่ด้วยกันได้เห็นกลมกลืนกันอยู่ใน อันหนึ่งอันเดียวกันเป็นเอกภาพเป็น unity นะครับไม่ได้คำหนึ่ง อีกคำหนึ่งคำว่าเปรียบเทียบ พนม กับ ประนม นี่ยกตัวอย่างนะในภาษาไทย นักเรียนพนมมือ หรือนักเรียนประนมมือ นักเรียนได้ยินคุณครูเขาสั่งไหมเวลา สวดมนต์วันศุกร์อ่ะ สุด ท้ายสัปดาห์ พนมหรือประนมต่างกันตรงไหนฝากการบ้าน ไปถามคุณครูสังคม ไปถามคุณครูภาษาไทยครูวุฒิให้การบ้านนะครับครูไม่อธิบายคำว่าพนมกับประนมต่างกันตรงไหนนะครับฝากไปถามเดี๋ยวครูจะถามเธออีกทีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับเอามาดูเส้นประสมสีในตัวนี้ เส้นพูดแล้ว สีพูดแล้ว ถามว่า ต้องเอาเส้นมา ผสมกับสีให้เข้ากันกับสีเป็นอันเดียวกันเลยใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ครับ ถามอีกครั้งหนึ่งว่าต้องเอาเส้นมา ผสมกับสีโดยให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมครับ ตอบไม่ใช่เพราะประสมอยู่ตรงนี้ตรงกับคำนี้ ไม่จำเป็นต้องเข้ากันแต่อยู่ด้วยกันได้ ไม่จำเป็นต้องเข้ากันอยู่ด้วยกันได้คือการวาดภาพโดยมีเส้นและสีอยู่ในภาพ เช่น นักเรียนเคยดูการ์ตูนไหมการ์ตูนเล่มละ5 บาทสมัยก่อนเล่มละบาทเท่านั้นแหละ เป็นเรื่องเดียวจบบางทีก็2 เล่ม3 เล่มจบ นะเป็นการ์ตูนที่วาด แล้วดูแล้วเป็นเรื่องราวนะเรื่องราว เขาก็จะมีปก ปกก็จะวาดด้วยสี แล้วก็จะตัดเส้นมีเงาจากเส้น นั่นส่วนหนึ่งคือเส้นผสมสีส่วนมากจะใช้สีน้ำเป็นสีน้ำนะครับ สีน้ำเนี่ยมันจะโปร่งแสง สีโปสเตอร์สีอะคริลิกสีต่างๆมันจะทึบแสง สีน้ำจะโปร่ง มองทะลุ มันจะมีความ เขาเรียกอะไร soft ความรื่นในสายตาทีนี้การวาดเส้นผสมสีก็คือ หนึ่งวาดสีแล้วมีเส้นประกอบ นะครับหนึ่ง วาดสีแล้วมีเส้นประกอบ อย่างที่เล่าเมื่อกี้เนี่ยการวาดการ์ตูนหรือการวาดภาพสีน้ำแล้วก็ใช้เส้น ช่วย ในการตัดเส้นแล้วก็หรือมีแสงมีเงา นะวาดสี แล้วมีเส้นประกอบ ผสมดีกว่าแล้วมี เส้น ผสม อันนี้เราก็จะได้เรียนกันนะครับ ไปไว้ในการวาดการ์ตูนหรือการไปใช้ภาพไทยก็ใช่นะครับ ภาพไทยประเพณี ไม่ใช่ประเพณีไทยนะครับมีหลายคนเข้าใจผิดภาพประเพณีไทยนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ กับภาพไทยประเพณีนี่อีกอย่างหนึ่งนะครับไม่เหมือนกัน นะ กับที่เหมือนพัดลมกับลมพัดเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ พัดลมนี่ก็คือ พัดแล้วมันเย็นเสียบปลั๊กก่อน ส่วนลมพัดเนี่ยมันมาเองแล้วก็เย็นเหมือนกัน เช่นเดียวกันนะครับ กูจะเปรียบเทียบนะครับ วาดสีแล้วมีเส้นผสม อันที่สอง วาดเส้นเป็นสีวาดสีเป็นเส้น วาดเส้น ใช้คำว่าไงดี วาดสีเป็นเส้นดีกว่า คำศัพท์บางทีมันก็งงๆนะครับ พูดไม่ถูกคนฟังก็จะงง คนพูดเองบางครั้งพูดเองก็งงเองเหมือนกัน วาดสีเป็นเส้น วาดสีเป็นเส้น ในหัวข้อที่สองนะครับ กลับมาอีกทีหนึ่ง วาดสีเป็นเส้น ข้อหนึ่งพูดไปแล้ว ก็คือวาดแล้วเป็นมันเป็นสีอะ แล้วมันก็เป็นเส้นด้วยสีไม้ไงครับ สีไม้ไง ใช่ไหม ที่เราเห็นกันนะ สมัยครูเป็นเด็กเขาไม่เรียกสีไม้ครูไม่รู้จักคำว่าสีไม้ครูเรียกแต่ดินสอสี ภาษาอังกฤษเรียกว่า pencil color นะครับดินสอสี แต่ว่าแต่เราสมัยใหม่เรียกว่าสีไม้อันเดียวกัน สีไม้นี่เขาไม่ได้วาดเป็น แรงเงาเหมือนสีเทียนนะ ไม่ได้เหมือนสีพาสเทล สีพาสเทลคือสีชอล์กนะครับ สีชอล์กไม่ใช่ชอล์กสีนะ ครูพูดจะกลับไปกับชอล์กสีอยู่ที่กระดานเวลาครูเขาเขียนนะจะมีเป็นกองๆแล้วมีหลายสีอันนี้เรียกว่าชอล์กสี ส่วนสีชอล์กมันจะเป็นน้ำมัน นะทาบนกระดาษคล้ายๆชอล์กแต่เป็นน้ำมันนะครับทาบนกระดาษมีหลายสี นะครับเวลาเด็กประถมเนี่ย จะนิยมใช้กัน วาดภาพทิวทัศน์ต่างๆเวลาไปแข่งศิลปะหัตถกรรมประถมจะได้แข่งตรงนี้ ส่วนดินสอสีเนี่ย มันจะเป็น คล้ายดินสอเหลาเหมือนดินสอแต่ไส้เป็นสีมีอยู่หลายสี เหมือนสีทั่วๆไป การวาดภาพ มันก็จึงวาดนะการวาด ภาพ นักเรียนคงจะงง มีบางคนก็บอกการเขียนภาพ มันต่างกันไหมวาดรูปภาพไปเขียนภาพ อันนี้ครูยังไม่อธิบาย ต่างกันแน่นอน ต่างกัน แต่ยังไม่อธิบาย ว่าวาดภาพ อะไรเรียกว่าวาดภาพ อะไรเรียกว่าเขียนภาพ เนี่ยเดี๋ยวอธิบายนะครับ ต่างกันแน่นอน มาเรื่องวาดภาพก่อน วาดคือการลากมือไปโดยไม่มีเครื่องมือ วาด ไม่ต้องใช้เครื่องมือเลย นะครับ ไปตามที่เราเห็น นะครับ ไม่ วาดในบางครั้งไม่มีแบบ ไม่มีก็ได้ นะครับ วาดภาพสีเป็นเส้น วาดภาพสีเป็นเส้น ก็คือใช้ดินสอเนี่ย ก่อนอื่นก็มีหลักการวาดภาพอยู่ นะครับ หลักการวาดภาพ หนึ่งก็ต้องร่างภาพก่อน ร่างภาพ ร่างภาพให้เป็นอะไร ร่างภาพก็คือให้เป็นรูปร่าง ร่างภาพให้เป็นรูปร่าง รูปร่างมีสองรูปร่าง รูปร่างเรขาคณิตกับรูปร่างอิสระ รูปร่างภาษาอังกฤษเรียกว่าเชฟ ร่างก็คือใช้ดินสอ 2B นะครับ 2B เพราะว่าความเข้มไม่มาก ร่างเบาๆให้เป็นรูปร่าง ร่างให้เป็นรูปร่าง ไม่ต้องเหมือน คำว่ารูปร่างก็ไม่ได้บอกว่าเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมวงรีอันนี้เรียกว่ารูปร่างเช่นเธอจะวาดดอกไม้เธอก็ต้องวาดรูปร่าง จะเป็นดอก ดาวเรือง มันก็ต้องเป็นทรง กลมทรง วงรีเอ้ไม่ใช่ทรงรูปที่รูปร่างกลมวงกลมนะครับหรือไม่ก็วงรี ในตัวของดอก ส่วนฐานดอกก็จะเป็น สี่เหลี่ยมหรือทรงกรวยอะไรประมาณนี้ ต่อมาก้านดอกก็จะเป็นเส้นเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าอาจจะโค้งๆหน่อยนี่คือเรียกว่าร่างภาพ ให้เป็นรูปร่าง ถ้าเราไปเขียนเป็นดอกเลยเป็นกลีบมาพร้อม ถ้าอย่างนั้นไม่ใช่หลักของการร่างภาพ ร่างภาพไม่ต้องเหมือน ร่างภาพไม่ต้องเหมือน ให้เป็นรูปร่าง เป็นรูปร่างอะไรรูปร่างเรขาคณิต วัตถุจะเป็นอะไรก็ช่างเช่นวาดคน ใบหน้าคนครึ่งตัวศีรษะ ส่วนสมองจะเป็นวงกลม วงกลมต้องเป็นกลมเลยครับใช้วงเวียนก็ได้แต่เขาใช้มือ freehand ส่วนคาง จมูกปากส่วนล่างก็จะเป็น สี่เหลี่ยม เขาเรียกสี่เหลี่ยมคางหมู เนี่ยอย่างเงี้ยหูก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจากนั้นค่อยมา ในส่วนที่สองเขาเรียกว่า ร่างภาพเรียกสเก็ตนะสเก็ต SKET สเก็ตไม่ใช่สเก็ตที่ใส่วิ่งเล่นกีฬาล้อกลิ้งๆไม่ใช่นะครับ มันมีสายสเก็ตสเก็ตภาพนะครับ ร่างภาพเป็นรูปร่างต่อมาก็ มา วาด เป็น รูปทรง รูปทรง ที่ส 2B นี่แหละ นะครับเป็นรูปทรง ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า form F O R M form ก็คือทำจากวาดดอกดาวเรืองซึ่งเป็นวงกลม ฐานเป็น สี่เหลี่ยม คางหมูหรือสี่เหลี่ยม อะไร จัตุรัสแล้วแต่เธอจะให้ดูแล้วก็ ฐานแล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าขั้นที่หนึ่ง ส่วนขั้นที่สองก็จะเป็น วาดให้เป็นรูปทรงรูปทรงก็เริ่มมาแตก ยังไม่มีส่วนละเอียดนะครับพอเป็นรูปทรงคร่าวๆได้ ก็จะมีส่วนโค้ง รูปทรงก็มีส่วนโค้ง ส่วนโค้งตะกร้าในคดเราก็อยากคดไป รูปทรงอันนี้ข้อสอง ข้อสาม วาดส่วนละเอียด เอาคราวนี้เราดูแล้ว ร่างภาพเพื่อให้ได้มีขนาด ที่เหมาะสม กับพื้นที่ที่เราจะวาด รูปทรง นะให้มันเหมือน ว่าเราจะวาดอะไร วาดส่วนละเอียดเหมือนเลยอันนี้วาดให้เหมือนเลย นะทุกส่วนวาดให้เหมือน จากนั้นก็ ระบายสี หรือแรงเงาแล้วแต่ แต่ถ้าเราจะเป็นเส้นเราก็ต้องระบายสีโดยการแรงเงาเป็นเส้น ตรงเนี้ย เรียกว่าแรงเงา เป็นเส้น ใช้สีนะครับเมื่อเราแรงเงาอ่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร เขียนหน่อยก็ได้ drawing แรงเงาเป็นเส้น นั่นคือหลักการวาดภาพ เส้นประสมสี มันก็จะเป็นภาพตัวอย่างครูไม่ได้ติดมือมานะครับ อยู่ที่ห้อง แต่วันนี้ขออภัยเพราะรีบมาสอนก็เลยเวลาที่สอนจริงๆอะเราสอนในชั่วโมง 3-4 แต่ตอนนี้ชั่วโมงบ่ายแล้วเนี่ย นะขออภัยอย่างยิ่งเมื่อเช้าครูไป ฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล นะฉีดเสร็จเขาก็ไม่ให้ไปไหนเขาให้นั่งอยู่30 นาที เพื่อดูอาการว่า จะดีไม่ดีจะมีปัญหาไหม จากนั้นคุณหมอก็ให้กลับ มาโรงเรียนก่อนกลับก็ต้องแวะทานข้าวก่อน เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรง <laughs> หมอบอกทานน้ำเยอะๆห้ามทำงานหนัก ห้ามดื่มกาแฟ ห้ามดื่มเครื่องแอลกอฮอล์ <laughs> เล่าสู่นักเรียนฟังนะครับก่อนจะมาเข้าชั่วโมงแล้วก็จะมาสอนตรงนี้ผ่าน เป็นวิดีโอนะครับผ่าน YouTube จะให้ไปเปิดดูในที่ครูอธิบายทั้งหมดนะครับ ซึ่งการอธิบายนั้นมันไม่มีใน หนังสือไม่มีแจกนักเรียนนะครับ ครูไม่มีหนังสือ เพราะเป็นวิชาเพิ่มเติม ซึ่งเนื้อหาครูก็ได้รวบรวมผสมผสานจากที่ได้ ค้นพบหลายแหล่ง เอามาให้ นักเรียนได้รับความรู้ การวาดภาพระบายสีหรือว่าเป็นเส้นเป็นสีนี่ข้อดีก็คือวาดไม่เสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็วาด วาดไม่เสร็จปีหน้าก็วาดปีหน้าไม่เสร็จอีก5 ปีก็วาดได้มันไม่ เหมือนอย่างอื่นนะครับมัน เป็นอารมณ์ที่เราจะทำตอนไหนก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะเป็นของฝากของที่ระลึกถ้ามีความสวยงามก็ใส่กรอบ นะครับไปฝาก เป็นของที่ระลึกขึ้นบ้านใหม่วันแต่งงานวันแล้วแต่เพื่อนจะย้ายรับตำแหน่งเนี่ยเราได้หมดนะครับครูก็ทำอย่างนี้กับหลายคนหลายท่านนะครับที่ เป็นของที่ระลึกจากผลงานของเราเอง นะมันจะมีคุณค่ามันมาจากใจของเราจากมือของเรานะครับอันนี้คือประโยชน์ที่เราจะได้ใช้ วาดด้วยสวยแล้วก็วาด ไปดูคนอื่นไปเดี๋ยววันหนึ่งวันใด ความสวยมันไม่ได้อยู่ที่ภาพมันอยู่ที่ใจอยู่ที่ความหมายอยู่ที่จินตนาอยู่ที่ เจตนานะครับใส่กรอบให้ดีตั้งอกตั้งใจพ่นแลกเกอร์ให้มันให้วาวมันเป็นของคุณค่าที่หาไม่ได้นะครับเมื่อคนที่ได้รับดูยามใดก็นึกถึงเรา นะครับถ้าเราไปซื้อมาจากตลาดเนี่ยมันก็จะซ้ำๆๆๆไปที่ไหนก็คล้ายกันหมดใครมาก็ซื้อคล้ายๆกันมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งมันฝากนักเรียนชั้นม 5/2 นะครับว่าการเรียนนั้นเรียนเพื่อไปใช้ประโยชน์ ครูไม่ได้มุ่งหวังให้เป็นศิลปินหรือจะเอาไปทำ อะไรที่มากกว่านั้นแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ยิ่งดีนะครับ ครูเองก็ เรียนศิลปะ เดิมทีไม่ได้เรียนศิลปะก็เรียน จบมาสาขาช่างยนต์ จบเกษตรจบพัฒนาชุมชนแต่ศิลปะครูก็เรียนด้วย นะก็เกิดความชื่นชอบก็เลยมุ่งเน้นมาเป็นครูศิลปะ นะครับเพื่อให้เราได้มีความเป็นสุนทรียภาพต่อไป ครับในสำหรับชั่วโมงนี้ ครูวุฒิเองก็ ขอฝากในเนื้อหาตรงนี้ไว้ก็ประมาณ25 นาทีนะครับซึ่งเป็นเวลาที่เหมาะสมในการที่จะ อัดเป็นคลิปวิดีโอส่ง YouTube สำหรับสัปดาห์นี้ครูก็ขอฝากความหวังดีความชื่นชมในความตั้งใจซึ่งเจอกันเมื่อ วานมั้งที่เราไปเจอกันแล้วก็ มอบหมายงานให้ไปแล้วว่าให้ไปดูไปทำรักษาตัวดีๆนะครับโควิดยังไม่หายวันนี้ได้ข่าวว่ามาคลองบงนะครับ ประมาณ 10 โมงหมอมารับแล้วแต่ผู้ป่วยไปโรงพยาบาลวันนี้เองครับ เราไม่ได้ไปรังเกียจคนคลองบงนะแต่เล่าให้ฟังไม่จำเป็นก็อย่าไปตรงนั้นอย่าผ่านไปตรงนั้นวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ